หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ บุหรี่ไฟฟ้าเองก็ส่งผลกระทบกับจุลินทรีย์ในลำไส้เช่นเดียวกันค่ะ ทุกคนจะถามในเรื่องของคอลลาเจนแหละคุณหมอว่า แล้วไอ้เจ้าคอลลาเจนเนี่ยมันช่วยในเรื่องของผิวจริงๆไหมนะคะ เนื่องจากว่ามี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทานโอเมก้าสามหรือว่า fish oil เนี่ยค่ะเกิด heartburn ถ้านอนเยอะแต่นอนไม่พอเนี่ยมันเหมือนร่างกายต้องการการพักผ่อนเยอะ แต่ว่ามันมีความล้าของตัวเองอยู่ภายใน เรามาตอบคำถามของแฟนเพจก๊วนหมอมงลงกันนะคะ ที่ถามเข้ามามากมายค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะ โดยปกติวิตามินที่สำหรับผิว อันนี้คุณหมอพูดไปละ วิตามินซี แอสตาแซนทีน สารสกัดเปลือกสน คิว เท็น alpha lipoic acid อันนี้ช่วยในเรื่องของเม็ดสี ทุกคนจะถามในเรื่องของคอลลาเจนแหละคุณหมอว่า แล้วไอ้เจ้าคอลลาเจนนี่มันช่วยในเรื่องของผิวจริงๆไหมนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้จริงๆค่ะ แต่ว่าเราต้องเลือกชนิดคอลลาเจนให้ถูกต้องนะคะ คอลลาเจนชนิดที่สามารถเข้ามาในร่างกายแล้วดูดซึมง่ายที่ลำไส้เล็กเขาจะเรียกว่า bioactive collagen peptide หรือว่าถ้าเราดูที่กล่องค่ะ เขาก็จะเขียนว่า dipeptide tripeptide นะคะ สามารถดูดซึมได้ง่ายที่ลำไส้เล็ก อันนี้คือชนิดนะคะ แต่กระบวนการการผลิตก็สำคัญค่ะ เราจะเห็นง่ายๆที่เขียนข้างหน้ากล่องว่า hydrolyzed collagen อันนั้นแปลว่าผ่านกระบวนการการตัดเปปไทด์ให้เป็นสายใยคอลลาเจน ซึ่งดูดซึมง่าย รวมถึงการทานประเภท เอ ซี อี นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวตั้งต้นในการสร้างพันสายเกลียวคอลลาเจนให้แน่นมากยิ่งขึ้น สุดท้ายก็คืออย่าลืมทานโปรตีนซึ่งเป็นตัวตั้งต้นในการสร้างคอลลาเจนที่ดีให้กับร่างกายด้วยนะคะ การเติมน้ำในผิวเช่นเดียวกันกับการรับประทานน้ำค่ะ ถ้าผู้หญิงคนไหนที่ทานน้ำน้อยนะคะ ดื่มน้ำน้อยกว่า หกถึงเจ็ด แก้วต่อวัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการสร้างผิว ซึ่งน้ำในผิวจริงๆแล้วเนี่ย ความชุ่มชื้นในร่างกายเรามีน้ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ผิวชั้นนอกหรือชั้นขี้ไคล ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องอยู่ในนี้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทานน้ำน้อยนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ที่จะมาที่ตรงนี้ก็น้อยลง การบริโภคหรือว่าการดื่มน้ำให้ได้ หกถึงแปด แก้วเป็นอย่างต่ำ เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อรักษาในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ แต่จะช่วยในเรื่องการไหลเวียนของหลอดเลือดที่ผิวหนังไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จริงค่ะเพราะว่า แนค หรือว่า N-acetylcysteine เนี่ยค่ะ เขาเป็นตัวตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอน ซึ่งกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นตัวสำคัญในการเปลี่ยนเม็ดสีจากสีดำเนี่ยให้เป็นสีขาวนะคะ เพราะฉะนั้นเม็ดสีของเราก็เลยเกิดความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ซึ่งในหนึ่งวันนะคะ ถ้าเราจะบริโภค แนค นะคะ ประมาณ หกร้อย มิลลิกรัมต่อวันค่ะ แนค เนี่ยเราสร้างได้เองที่ตับอยู่แล้วเป็นประจำ เพราะเขาใช้ในการดีท็อกซ์ค่ะ ข้อดีของ แนค คือเขาช่วยในการดีท็อกซ์ แต่ว่าในทางเดียวกันเขาเป็นตัวตั้งต้นกลูตาที่ทำให้เม็ดสีเปลี่ยนให้เป็นเม็ดสีขาวมากขึ้นค่ะ กรดไหลย้อนทาน fish oil ได้ไหม เนื่องจากว่ามี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทานโอเมก้าสามหรือว่า fish oil เนี่ยค่ะเกิด heartburn เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีกรดไหลย้อนอาจจะต้องหลีกเลี่ยง หรือว่าปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะทาน fish oil ค่ะ ทำไมทุกคนเป็นบ่อยมากเลยคะ นอนเยอะแล้วเหมือนนอนไม่พอเนี่ย <laughs> อันนี้หมอได้ยินมาบ่อยมากนะคะ ถ้านอนเยอะแต่นอนไม่พอเนี่ยมันเหมือนร่างกายต้องการการพักผ่อนเยอะ แต่ว่ามันมีความล้าของตัวเองอยู่ภายใน ซึ่งเหมือนพักผ่อนเท่าไหร่ก็ชดเชยความล้าตัวเองไม่ได้สักที สิ่งนี้มันจะแฝงมา ซึ่งคนคนนั้นอาจจะมีภาวะ adrenal fatigue หรือว่าต่อมหมวกไตล้านะคะ ต่อมหมวกไตล้าเนี่ยก็โยงกันไปกับจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ เขาเชื่อมโยงกันเหมือนเป็นวงกลมอะค่ะ เมื่อตัวหนึ่งไม่ดีจุลินทรีย์ในลำไส้ไม่ดีการผลิตฮอร์โมนบางอย่าง รวมถึงแม้กระทั่งการสร้างคอร์ติซอลนะคะ หรือว่า ดี เอช อี เอ Happy Hormone เขาก็เปลี่ยนไป กระทบในเรื่องของวงจรการนอน เช่นการสร้างซีโรโทนินก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นถึงเรานอนเยอะ แต่ก็เหมือนหลับลงลึกไม่ได้ ก็เลยเหมือนนอนไม่พอ ซึ่งเกี่ยวข้องกับสมดุลลำไส้เช่นเดียวกันค่ะ หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะบุหรี่ไฟฟ้าเองก็ส่งผลกระทบกับจุลินทรีย์ในลำไส้เช่นเดียวกันค่ะ หลายๆคนจะคิดว่า เอ้า ก็เขาอุตส่าห์กรองมาเรียบร้อย นิโคตินก็น้อยลงแล้วนะ เราอุตส่าห์ไม่เป็นบุหรี่ที่เป็นมวนสูบจัดๆที่ทำให้เส้นเทโลเมียร์เราสั้นแล้วนะ ยังจะส่งผลอีกเหรอ ส่งผลเช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงไม่ใช่แค่จุลินทรีย์ในลำไส้หมอนะคะ กระทบกับปอดที่คุณกำลังสูบไปเช่นเดียวกัน เพราะโลหะหนักที่เขาอยู่ข้างในบุหรี่ไฟฟ้าเป็นละอองที่สูดลมเข้าไป โลหะหนักนี้เขาไม่ได้เข้าไปเพื่ออยู่เพียงแค่อวัยวะเดียวค่ะ ปรอทเข้าไปที่สมอง อลูมิเนียมไปที่สมองความจำเสื่อมไปอีก รวมถึงไปที่ลำไส้แน่นอน เพราะเขาเป็นด่านสุดท้ายที่เขาจะต้องไปเพื่อขับออกมา ขออภัยด้วยค่ะ บุหรี่ไฟฟ้าส่งผลกับจุลินทรีย์ในลำไส้ให้ตัวร้ายเยอะขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ โปรไบโอติกควรทานเวลาไหน ควรทานเวลาที่ท้องว่างค่ะ ซึ่งส่วนมากจะแนะนำว่าเป็นช่วงเช้าก่อนอาหาร หรือเป็นช่วงก่อนนอน เช่นเดียวกันกับคอลลาเจนค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาเข้าไปแล้วเนี่ย การที่มีอาหารประเภทอื่นเจือปนมา น้ำย่อยของกระเพาะอาหารนะคะ จะตัดทอนทำให้ฤทธิ์ของเขาลดลง โดยเฉพาะเจ้าโปรไบโอติกเนี่ยค่ะ เพียงแค่อุณหภูมิเปลี่ยน ความชื้นเปลี่ยน ความเป็นกรดด่างเปลี่ยนนะคะ เขาก็จะทำให้จุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยเขาตายได้ง่ายมากอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามนำอาหารใดๆเข้ามารบกวนเวลาที่เราจะรับประทานค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยหมอจะแนะนำให้มี holiday break ค่ะ คือจริงๆแล้วถ้าเรารับประทานไม่เกินปริมาณที่กำหนดนะคะ ก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบกับตับกับไตอยู่แล้ว แต่ส่วนมากมักจะให้มีพักเบรก ซึ่งเราอาจจะแบ่งเป็นสองอย่าง เราอาจจะทานไปสักประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน แล้วอาจจะเบรกสักครึ่งเดือนแล้วทานใหม่ก็ได้ อันนี้เป็นเบรกแบบใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน หรือใครที่จะทานอ้าวจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เบรกบ้าง แบบนี้ก็ได้ค่ะ เราควรที่จะมีช่วงเวลาให้ไตและตับได้รับอาหารที่เป็นธรรมชาติแบบที่ไม่มีเคมีบ้างนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เองเนี่ยวิตามินหรืออาหารเสริมก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะว่าเราทานอาหารที่แปรรูปไปมาก เราก็จะได้วิตามินแล้วก็แร่ธาตุไม่เหมือนกับสมัยก่อนค่ะ สำหรับโปรไบโอติกนะคะ ทานได้ตลอดหรือว่าต้องหยุดบ้าง จะคล้ายๆกันกับวิตามินค่ะ แต่จะเปลี่ยนกันตรงที่ว่าเราจะต้องทานไปแล้วสลับหยุดบ้าง เปลี่ยนชนิดด้วยค่ะ เพราะจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการแค่ตัว สอง ตัวไปตลอดชีวิตนะคะ แต่เราต้องการสายพันธุ์ที่หลากหลาย ถ้าเราทานชนิดนี้แล้วอ้าวสลับเปลี่ยนยี่ห้อซะ เช่นโยเกิร์ตใครทานยี่ห้อเดิมยี่ห้อเดิม คุณก็จะได้จุลินทรีย์ตัวดีที่เป็นตัวเดิม แต่สมดุลของลำไส้เราเขาอยู่กันเป็นระบบค่ะเขาเรียกว่าความหลากหลายทางชีวภาพของสมดุลลำไส้ยิ่งมีความหลากหลายเยอะนะคะ จะยิ่งทำงานได้ดีเหมือนคนในกลุ่มคนค่ะ ในสังคมหนึ่งเราไม่ต้องการเพียงแค่วิชาชีพเดียว มีหมอคนเดียวนะคะ ไม่มีวิชาชีพอื่น หมอก็อยู่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการส่งเสริมให้มีความหลากหลายและสลับสายพันธุ์ ถ้าอยากเบรกเบรกได้นะคะ แล้วอันต่อไปเนี่ยกรุณาสลับสายพันธุ์ด้วยค่ะ